กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้ขอนำเสนอประวัติ หรือว่า ประเพณี ที่หลายคนยังไม่รู้หรือว่าคนที่เกิดใหม่ ไม่รู้ นั่นก็คือประเพณีบุญข้าวประดับดิน นะครับ ด้วยมี FC ของผมนะครับอยากให้ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ผมก็จะขออนุญาตเล่าพอสังเขป หากแม้นว่าผมเล่าผิดพลาดประการใดสำหรับท่านผู้รู้ทั้งหลาย ผมเอง ในนามแอดมินดุยยูเซอร์ ขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ต้องกล่าวย้อนกลับไปในครั้งพุทธกาลนะครับ ต้นเหตุหรือว่าปฐมเหตุของบุญข้าวประดับดินนั้น มีอยู่ว่า เมื่อครั้งพุทธกาลพระเจ้าพิมพิสารนะครับได้ทำบุญ อันนี้ก็คือเป็นการทำบุญปกติแหละพูดภาษาบ้านเรา แต่ว่าพอทำบุญถวายทานแก่พระพุทธเจ้าแล้วพอตกตอนกลางคืนมา เปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารนั้น ก็มาร้องโหยหวน เพื่ออยากจะได้ส่วนบุญ ในการที่พระเจ้าพิมพิสารได้ทำบุญนั้นแต่บุญไม่ถึงเปรตญาติเหล่านั้นซึ่งเปรตญาติเหล่านั้นเกิด มาจากอะไร เปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารนั้นเกิดมาจากการที่ ลักเล็กขโมยน้อยหรือว่าแอบจิก ของสงฆ์ ไปเป็นของส่วนตัว นะครับอันนี้ก็เล่าโดยสังเขปนะครับตาม หนังสือพุทธกาลนะครับ หลังจากนั้นตื่นเช้ามาพระเจ้าพิมพิสารก็ได้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า ว่าเมื่อคืนนี้มีเสียงอะไรก็ไม่รู้มาร้องโหยหวนกับผมเองหรือข้าพเจ้าเองก็ไม่รู้ว่าคืออะไร พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้า ท่านพอจะรู้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงรู้ด้วยญาณแล้วล่ะว่า เปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารนั้นมาขอส่วนบุญ นะครับ จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ ตรัสบอกกับพระเจ้าพิมพิสาร ดังนั้นพระเจ้าพิมพิสารก็เลย ทำบุญใหม่นะครับแล้วอุทิศเจาะจงให้เปรตญาติเหล่านั้น เปรตญาติเหล่านั้นถึงได้รับส่วนบุญส่วนกุศล นี่ก็คือปฐมเหตุหรือว่าปฐมเหตุในการ บุญ ข้าวประดับดิน จากนั้นก็มีประเพณีบุญข้าวประดับดินสืบต่อมา เมื่อครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสไว้อีกว่า คืนแรม 13 ค่ำ เดือน 9 หรือว่าเดือน 9 ดับเป็นคืนเดือนมืด เปรตนรกผู้อยู่ในขุมนรก จะถูกปลดปล่อยขึ้นมาเพื่อจะมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ที่ลูกหลาน ได้ทำให้ดังจะเห็นในภาพก็คือจะ นำ ข้าวปลาอาหาร มีทุกสิ่งทุกอย่าง ปิ้งกบปิ้งปลาปิ้งเขียดขนมนมเนย หมากพลูบุหรี่แล้วก็เอาไปวางประดับไว้ บนทางสามแพร่ง ข้างกำแพงวัดข้างโกฏ เพื่อที่จะให้เปรตญาติที่ถูกปลดปล่อยขึ้นมาในช่วงระยะเวลา6 ทุ่มของคืนแรมวันที่ 13แรม 13 ค่ำนะครับ จนถึงประมาณเวลา6 โมงเช้า เปรตญาติเหล่านั้นก็จะถูก ไล่กลับลงไปในนรก อันนี้ก็คือ การที่ ลูกหลานเอาข้าวไปประดับไว้ แถวแถวโกฏหรือว่าแถวแถวนั้นก็เป็นการทำทานอีกประเภทหนึ่ง ก็คือไม่ว่าจะเป็น สิงสาราสัตว์หรือว่านกหนู มีนกมีหนูหมามดอันนี้ก็ พวกนี้ก็จะได้ กินไปด้วยนะครับนี่ก็คือ เหตุคร่าวๆนะครับผมก็ไม่ได้แม่นนะครับแต่มาเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังว่า มันเป็นประมาณนี้หลังจากตื่นเช้ามา ก็จะลงไปทำบุญตักบาตรตามปกติ และก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ซึ่งบางครั้งนะครับเราต้องเข้าใจว่า ต้องอยู่ในสถานะที่รับได้นะครับการทำบุญถ้าไม่อุทิศเจาะจง ก็ไม่ถึงก็ไม่ได้แต่ สิ่งที่ คนอีสาน เขาถือกันเขาทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณ6 ทุ่มก็ต้องเตรียมข้าวปลาอาหารไปวางไว้แถวกำแพงวัด เพื่อที่จะให้เปรตญาติ จะมารับ คือเขาปล่อยขึ้นมาจากขุมนรกนะครับ นายนิรยาบาลก็ปล่อยเปรตขึ้นมาบอกไปเหมือนกับที่หมอลำบางคนเคยได้ฟังหมอลำไหมครับที่ว่า ผีเปรตรอกินข้าวสากประมาณนี้นะฮะ ถ้าลูกหลานไม่ไปทำ เขาก็จะขึ้นมาพอเขาขึ้นมาแล้วก็เขาก็จะมารอว่าลูกหลานได้เอาข้าวปลาอาหารไปวางไว้ข้างกำแพงวัดหรือเปล่า ซึ่งบางครั้งเข้าวัดไม่ได้นะครับคือเปรตที่บาปหนาจะไม่สามารถเข้าไปในวัดได้ ก็จะไปวางไว้หน้าบ้านหรือว่าข้างกำแพงวัดเพื่อที่จะ ให้ วิญญาณหรือว่าเปรตญาติเหล่านั้นมารับเอามาจับมาฉกมาฉวยเอาเพราะว่าเขาอนุญาต คือนายนิรยาบาลนั้นอนุญาตให้เปิดประตูนรกให้เปรตญาติเหล่านั้นขึ้นมา แต่ถามว่า แล้วทำไมถ้า ทำบุญคือเวลาทำบุญคือเจาะจงเปตญาติเหล่านั้นคือเขาจะได้รับถ้าเจาะจงชื่อก็คืออุทิศให้ถึงแม้ว่านายนิรยาบาลจะไม่เปิดประตู บุญกุศลที่ลูกหลานทำก็จะ พุ่งตรงไปหาเปตญาติเหล่านั้นเพราะว่าเราเจาะจงชื่อถ้าเรารู้ชื่อแต่เราก็ไม่รู้เนาะว่า วิญญาณอยู่ในสถานะที่รับได้หรือไม่ได้เราก็ทำไปตามประเพณีจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตเล่าประมาณนี้นะฮะคือผมไม่แม่นนะครับถ้า ท่านผู้รู้ผู้ใด ที่รู้ก็มากกว่าผมก็ขอโทษขออภัยนะครับอันนี้ผมก็เล่าเป็นประมาณสังเขปประมาณนี้เดือนเก้าลับเพิ่นว่าเดือนเก้าลับห่อข้าวประดับดินประมาณนี้นะครับก็คือข้าว ประดับดินที่ คนอีสาน หรือว่าคนลาวอีสาน นับถือเป็นฮีต12คอง14ทำกันมาเดี๋ยวอีกประมาณ ไม่ถึงอีก15วันก็จะเป็น ข้าวสลากพัดนะครับอันนี้ก็เดือน10เพ็งเดือน10เพ็งก็คือข้าวเขาจะทำบุญข้าวสลากพัดอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นฮีต12ของ14ที่ ลูกหลานก็พยายามสืบทอดผมเองก็พยายามสืบทอดทำทุกปีทุกปีนะครับไม่ได้เว้น นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านก็แล้วกันนะครับที่แวะเข้ามาฟังเป็นกำลังใจให้ ดุ่ยยูเซอร์ได้ นำสิ่งดีๆมาเล่าให้พี่ๆเพื่อนได้ฟังกันถ้าหากว่าผมเล่าผิดพลาดประการใดผมก็ขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ